ว้าว
โอ้โห
อ่ะจริง
ไก่ทอดเหรอ
เออไก่ทอดอืม
ลิ้นเป็นอย่าง
ซาดิน ว้าว
กันเลย อื้อหือ
อื
อื้อหือ
ม
ว้าว
ไปไหนขึ้นมาก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆหลานๆเพื่อนๆทั้งหลาย
ออกไลน์มาเลย
อ้าว
ออกไลน์มา
ออกไลน์มาเห็น <laughs> นึกถึงเพลงนี้เลยถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมาเห็น
แม่นี่ถ่ายรูปนี่ตั้งภาพ
อ่ะ
โอ้โห โอ้โหไปนั่งที่เลยค่ะคนสวย
ไปกินกุ้งถังกูตี
เอออยากกินกุ้งถังแปลว่ารสชาติไม่แม่นว่ารสชาติกุ้งถังธรรมดา
เขาเรียกว่าทะเลถัง
เออเอออยากกินทะเลถัง
ทะ ทะเลทะเลถังแบบซ่าซ่าติซิดซิดบ่
เออแบบกินไปแสบลิ้นหอดทองหอดลำไส้
อ๋อ ซ่าซ่าซิดนั่นดิ
น้ำกรดบอน้ำกรดเอาไหม
เออ <laughs> เฮ็ดทะเลถังหมาล่า
เฮ็ดทะเลถังหมาล่า ทะเลถังด้วยผงหมาล่านี่ แซ่บ
อย่าบอกนะมีสปอนเซอร์
ส่งมาเยอะมากโอ้หมาละ
หมาละ
มีทั้งหมดสองสูตรเอาหนูถือสูตรหนึ่งแม่ถือสูตรยังสูตรหนึ่งนี่คือว่าเผ็ดหน่อยกำลังดี กินกำลังแซ่บนะคะคือแบบว่าไม่ได้ลิ้นแบบ
อืม อืม
ชามากอะไรมากคือคนที่แบบว่ากินเผ็ดไม่ได้มากส่วนสูตรซอสเนี่ยใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบชอบกินรสจัดจ้านนะคะแบบว่า
อืม
ลิ้นกูแบบว่าตายด้านอ่ะต้องเจอสูตรสองนึกออกไหมคะ
เออเออ
เห็นเขาบอกว่าเขาเป็น homemade ด้วยเด้
ใช่ อันนี้เขาเป็น homemade ด้วยนะคะ มีทั้งแบบสูตรผงแล้วก็สูตรน้ำ แต่ว่าอันนี้ของเขาบ่เข้มเด้เขาการันตี
โอเค
ชาชิว
ชาชาชิวอันนี้สูตรหนึ่งเด้อเป็นจางๆอันนี้สูตรสูตรสองสีที่เข้มค่ะ
เราจะได้ลองมือนี่ล่ะ ลิ้นซ่าแบบกินแล้วแบบไฟออกจากปากพุ่งเหมือนแก้วเกาะ
ว้าว ว้าวเหมือนเพื่ออะไรมังมังกรพ่อนพ่นไป
<laughs> กินแล้วแบบ
มังกรผ่อน
ว้าว
ช่องทางการซื้อนะคะทุกคนไม่ยากคุณยายบอก
ใต้นี่เลย <laughs> เดี๋ยวบอกโปรดิวเซอร์จะต้องใต้นี่ให้เลยสบายสบาย
เออ
อะไรก็โปรดิวเซอร์บทดารา
เออ
เดี๋ยวเฮาสิมาหนึ่งใส่อันนี้ละ
แม่
ทะเลเฮาน่ะไม่ต้องไป วื้อหวาหมาเฮายังมันยุ่งยาก
มีตัวหวดกันหนึ่งได้คือกัน
อืม
ผงมาล่าชาชิว
ผงมาล่าซาชิว ผงมาล่าซาชิว
ชาชิว
ชาชิวเออแซ่บๆให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อนี่เด้อด้วยทะเลนี่เด้อทะเลทะเล
โอเค
มา
เออ
ใส่ข้าวโพดลงไปข้าวโพดฝักหนึ่งเขาก็มาตัดเป็นสามอันสี่อันก็ว่าไป
เออเดี๋ยว
ว้าว อืม ว้า อันนี้คือหอยแมงภู่นะคือใส่ลงไปก็จำเป็นต้องหาซื้อมาซื้อหามือวุ่นวายขายปลาแดกได้พี่น้องเอานี่ละมินี่ครัวเฮี้ยนเท่านี้ละจับมาสูบป๊อกใส่รถเอาอันหัวกระเก้าก็ได้อ่านี่
อะไรเนี่ย
ใบ
กะเพรา
ใบโหระพา
โหระพา
เออ
โอ้ลมแรงโพด
ปึ๊บเอามาใส่ให้มันหอม
เออโปะไปเลยเอาให้ติด
ปั๊บ นี่ รออีกประมาณสักสิบห้านาทีได้มี
แม่ทอดไก่ทอดไปสิ
ทอดไก่ทอดกับมีค่ะมีสองเวอร์ชันด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสหม่าล่ากันนะคะอืมว่าจะทำยังไง
โอเค
นี่นะ พอเนยมันละลาย แล้วก็ใส่ อันนี้กระเทียมด้วยค่ะเด้ออืม เฮ็ดแบบโซดาโซดาสถาพรบ่ต้องไป ซี่มันมาก นี่ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ มาทำซอสหม่าล่าแบบ นี่เขาก็ใส่น้ำซอสหม่าล่าเขาลงไป บุ๋ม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 หมดเลย
อือกินชามาเลย
ใส่อีกไหม
อืมพอ
อันนี้กะทินะทุกคนใส่ไปนิดนึงไว้ให้มันมันเฉย
ใช่รู้ลามาเอารู้ลามาเอา
ไหนมึงดู เออ
เดี๋ยว
ว้า ว้าว
ซิกซิกกันเด้อ
โอ้ว้าว อ่าเอาเอาข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงติบัดนี้
อ่าปั๊บ ใช่
เอาบัดนี้
สุกเลยดิ
อืม
เราก็ใส่ไปก่อนน้อยนึง อืม
อ๋อ
พอละเอ
อื ม
อ
โอ
ถ้ายังไงแล้วเราก็เติมในนี้ได้
้ อืม
อ่ะ โรยไปเลยไม่ต้องไป วอลลี่วอเตอร์พิธีรีตองนะคะว่ามัน
อื ม
อื
จะเป็นเช่นไร
ม
อ่ะรอก่อนปั๊บ
อืม กิน
อืม
อืม
คราวนี้ ทำอย่างนี้นะคะเราไม่มีถังเขย่าเราก็ใช้ เช็ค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 อันนี้ก็ได้เช็ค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 อย่างนี้ก็ได้ไอ้อือ อือคุณน่ะ
อืม
อ่า อืม
อู้
จะได้
อู้ลาลา
ไก่ก็สามารถทำได้ค่ะ จะเป็นไก่จะเป็นปลา เป็นหมูเป็นเนื้อได้หมดเลยค่ะอืมนะ เออ
เหมือนไก่เกาหลีเลยนะ
เออเห็นไหม เธอว่าเหมือนไก่เกาหลีไหมเลยโอ้โห น่ากินอะท็อป โปรดิวเซอร์น่ากินแท้
อืมนี่น่ากิน
อู้ ไก่ก็น่ากินไม่เบานะคะพี่น้องหอมกลิ่นมาแล้วออกมาโชยมาโชยคุณคุณแม่ดาชอบปลาหมึกคุณแม่ดาลองปลาหมึกก่อนนะคะ
อืม
ตุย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 ก่อนอืม
เป็นไง
อืม อืม
อืม
อืม โอ้โห
เป็นไงโอ้โหฮะ
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆพี่น้อง อ่าคราวนี้ซีดซัส
อ๋อ
อืมแทะแง่แง่ โอ้โหอันนี้ไม่ได้เยอะอยู่นะ
อืม
ทำได้หลายสามารถทำได้หลายครั้งหลายคราพี่น้องเอ๋ยเอ้ยหัวตัวบักไงบักเตะเอ้ยอืม
อืม
อืม อืม อืมอืม
ตอนนี้เป็นยัง
ซา
ดอลิ้นใหญ่เลย
ซาลิน เผ็ดแต่ชา สุดยอดว่ะอืมแม่ชอบนะนี่จะบอกให้
อืม
อืม
เอาแล้วนะ
อืม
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 อ่ะ
อืม
อืม
วันนั้นที่ซื้อตลาดนัดมาเป็นไงเค็มปี
บัว อืมเข้มอย่างเดียวสุดยอดอู้ชาลิ้นอ่ะ
ชาลิ้นมา อือหือ ว่ากัน
น้ำลายหยดดอลิ้นเป็นอย่าง
ซาลิ้น ชาชา อ่ะ
เอาจริงเหรอแม่
เอาจริง
ไก่ทอดเหรอโอ
เออไก่ทอด้ อืม
อือหือ
มันไม่เผ็ดแต่มันชาไงเว้ยเว้ยเว้ย
ผมซีดแทนเลย อือหือ
อือ
อือ
อ
หือ
หือื
ม ว้าว
ไปไหนขึ้น
ขึ้นสวรรค์ลำไรลำลี่ลำไรโอ้
อืม
ยชาลิน
เอามึกมึกนี่ไม่หนวดเลย
สู้ตายแบบนึง
อือหือ
อะ
โอ้โหไก่ทอดกูไม่กล้ากินเลย
อืม
เฮ้ยเขามีงาด้วยเหรอ
นี่
อืมยังมีงาให้
อ๋อเขาใส่งา
มันไม่เผ็ดนะ
อ๋อเขาใส่งาด้วยนี่งาทุกคนดู
อืมเป็น homemade ไงเขาใส่งาไง
อืม
คือทำมันเองอ่ะ
มันไม่เผ็ดแต่
โอ้ดูสีดิ
ดูนะ กัดก่อน
มันไม่เผ็ดแต่มันซ่า
เดี๋ยวดา
อืม
เนาะ
เออไม่ชอบตรงบัญชาเนี่ยแหละอ
อือหือื
ม
ทุกคนดูสีไอ้กุ้งถังดิทะเลถัง
อืม
เนี่ยโอ้โหแม่โอ้โห
อร่อยไหม
สีมันนะ
อืม
นี่กุ้งโลละสองร้อยแปดสิบทุกคนเนี่ย
อ่า
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสามห้าโลได้นะ อร่อยไหม
อืมเข้ากัน
หวานหวานตัดกับไอ้นี่ไหม
อื
อืม
อืม
ม
อืม
ว้าว ว้าว
อย่าง
อ่า ไอ้ลินจะสันซ่า
ขำขำ
ยาย
อืม
อืมแซ่บ
อืม
ใจดีพี่น้อง
เนี่ย อืม
บ่เลยโกหกบ่เลยก็ตอแหล อันนี้จริงยายดาบ่เคยได้หมาล่าบ่เคยว่าติดแตะติดต้องโอ้อันนี้สุดยอดของเขาอ่ะ
ผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดตามก็อย่าลืมนะคะ สั่งซื้อได้ แม่เอามาโซ่ดูเขาจะเขาอยากรู้ว่าเป็นยัง
อืม อ่ะ อันนี้สุดหนึ่ง
เออ
อันนี้สุดสองเด้อ
อ่าผู้ใดอยากเห็นเฮาเราก็อยากเฮ็ดกินตามเนาะง่ายๆเออ
อืม อ่า ง่ายไง
เฮ้ยเฮ้ยลืมบอกลืมบอกแม่
เอา
แบบน้ำอ่ะแบบที่เป็นน้ำเทอ่ะหมักไก่หมักเนื้อได้
อ่าใช่ใช่
เออ
ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบว่ากุ้งถังหมาล่าคือเฮาก็เฮ็ดได้
ว้าจากซาบซาสีมูกไหลพี่น้องเลย
<laughs> เอาไปละไปละคลิปนี้
สีมูกไหลสีตาออกน้ำยังเลย